การแข่งขันฟุตบอล Carabao เซเว่น a-side Cup นะครับก็ได้มีการจับสลากแบ่งสายมาแล้วในสนาม
ครับ
สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ ซึ่งเป็นภาคใต้นะครับสองสนามแรกเลยหลังจากที่ได้แชมป์ภาคกลางมาแล้วนะพี่โบครับ
ครับ
ก็การแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับในรายการ Carabao เซเว่น a-side Cup สองพันยี่สิบสี่ ทีมแชมป์ปีนี้ไปดูนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า ติดขอบสนามเวมบลีย์ถึงอังกฤษกันเลยนะครับรวมรางวัลมูลค่ากว่า สาม ล้านบาทการแข่งขันในรายการนี้เดินทางมาถึงรอบคัดเลือกภาคใต้กันแล้วก็จะเอาแชมป์แล้วก็รองแชมป์กลุ่มของแต่ละสนามเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบชิงภาคใต้ต่อไปไอโบ
ครับ
มาดูสายกันก่อนแล้วกันสนาม สิบสาม นะครับเดอะมิงเกิลจังหวัดระนองก็แข่งขันวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับสนามแข่งขันที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งบ่ายโมงแอบแซบระนอง X ไม่หมู อาบู X ดี เอช เอ บี ไอ บายเสียเจมเจอมาดามพีมครับคู่ที่สอง บี พี เอส ที Club เจอท่าฉางสร้างมิตรคู่สามข้าวมันไก่เบตงระนองเจอกับ เอ็ม เอ็ม ดี City คู่สี่ท่าด่านซิตี้ X วัยรุ่นซอยสามพบม่วงกลง เอฟ ซี X มาดามพีมนะครับแล้วก็สนามแข่งขันที่สองคู่แรก เอ เจ โฟนสะพานปลา X Eagle พบปินเกียว พี บี ระนองคู่สองกระเปอร์ เอฟ ซี พบวรันพัฒน์ เอ็กซ์ สาม เอ็ม คู่สามโยซุ้มวัวขุนแปดแปดแปด ขีดน้องสกาย เอฟ ซี พบจินพัฒน์ เอฟ ซี แล้วคู่สี่ Avenger X ปินเกียวพบดีมทีม เอ็กซ์ ไอ นะครับ
ครับอ่ะส่วนสนามแข่งขันสนามที่ สิบสี่ นะครับ ฮาวี
ครับ
ซ็อกเกอร์พาร์คนะครับจังหวัดพังงาวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ สนามแข่งขันที่ หนึ่ง นะครับ คู่ที่ หนึ่ง เวลา สิบสามนาฬิกา ใต้ออยูไนเต็ดพบกับโป่งใจหัวหิน เอฟ ซี X โศกผักหวานซิตี้
ครับ
นะครับ คู่ที่ สอง ครับ ชัยสิงเอียะ เอฟ ซี พบสิทธิ์ป่าลิน
อืม
คู่ที่ สาม นะครับ คนชราซิตี้พบกับคุณภาพครับแก้ว คู่ที่ สี่ ยังมีเราพบกับสายน้ำผึ้ง เอฟ ซี ส่วนสนามแข่งขันที่ สอง คู่ที่ หนึ่ง นะครับ เจ Tech ซัพพรี พบ บูแอนดัก
ครับ
นะครับ แล้วก็คู่ที่ สอง นะครับ ชมรมฟุตบอลเมืองตะกั่วป่าพบกับซองตู เอฟ ซี คู่ที่ สาม ครับแบดบอย เอฟ ซี พบกับ อาร์ เอ็น จี ครับ คู่ที่ สี่ น้องกันกันฟาร์ม X โกหมูไม้ย่างพบ บี เอ็น เค เอฟ ซี รอบ แปด ทีมสุดท้ายทั้งสนามแข่งขันที่ สิบสาม สิบสี่ ครับ คู่ที่หนึ่งเนี่ยจะแข่งขันเวลา สิบหกนาฬิกา คู่ที่ สอง สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ รอบ สี่ ทีมสุดท้าย ทั้งสนามแข่งขันที่ สิบสาม สิบสี่ ครับ คู่ที่หนึ่งเนี่ย แล้วก็คู่ที่ สอง ครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รอบชิงชนะเลิศครับ ทั้งสนามแข่งขันที่ สิบสาม สิบ สี่ แข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ
ใช่ครับก็มางานนี้ไม่เหงาแน่นอนนะครับกิจกรรมเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นเตะบอลชนคานหรือว่า crossbar challenge นะครับก็ใครเตะฟุตบอลไม่เป็นก็ไม่ต้องห่วงนะครับเขามีตู้ลมเชียร์บอลเชียร์บาวคว้าโชคงานนี้สนุกยาวเลยตั้งแต่บ่ายยันดึกกับเครื่องดื่ม Carabao ตะวันแดงเย็นๆพร้อมเสิร์ฟตลอดวันเรียกว่าความบันเทิงครบครันมาเจอกันได้ครับสนุกได้สุดแน่นอนถ้าใครไม่สะดวกมาที่สนามนะครับก็สามารถรับชมได้เลยการแข่งขันนะครับผ่านเพจ Facebook Carabao Sport นะครับตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ทางเพจ Thairath Sport ในคู่ชิงชนะเลิศด้วยครับ
ครับ
บอกต้องชนแก้วอ่ะ <laughs> เออ
ชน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 อ่า
สวยสวย
สวยงาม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 แก้วสวยงามนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ